เฮ็ดตามเพิ่นเว้ามาเนี่ยล่ะครับ
อื
ฟังมาแนวทางมาเบิ่งมาคนเฮานี่คันมีอยู่มีกินมันก็บ่เดือดร้อนอีหยัง
ม ครับ เอ
อ่า
อแม่นความ
เออ
ก็คือ
อืม
เฮาก็แบ่งพื้นที่
ครับแบ่งพื้นที่ปลูกบ่ให้มันว่างตรงไหนปลูกพอปลูกหยังได้เฮาก็ปลูกปลูกลงไป
ครับ อืม
ปลูกไป
ที่ที่ เออที่ที่ปลูกแน่
บ่ อัน
มีอย่างแน่
บ่เน้นบ่บ่เน้นหลักวิชาการ
ครับ
ครับปลูกไป
ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชน และก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ วันนี้มายืนอยู่ที่บ้านบ้านยังกะลุง
อัน
บ้านเฮานี่
อัน
ปังแดง
บางแดงหมู่แปด
ปังแดงหมู่แปดตำบล
ตำบลไหยอง
ไหยองอ๋ออำเภอพังโคนสกลนคร พื้นที่ตรงนี้สองไร่ครับ คุณลุงพลไพเอ้ยพลศักดิ์พลพลไฟเพิ่นเลี้ยงไก่ <laughs> เนี่ยเพิ่นเลี้ยงปลานิลแบบธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีบ่อปลาอยู่ด้านหลังเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปด้านหน้าเพิ่นทำเกษตรผสมผสานเลี้ยงปลูกกล้วยปลูกมันห้านาทีโอ้มันเห็ดของหวานมาสั่น
ผักหวานผักหวานก็มี
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปคุยกับเพิ่น
ครับ
คุณลุงพลพลศักดิ์สวัสดีครับ
ครับผมครับดีครับ
เดี๋ยวอายุเพิ่นหลายเป็นยังหนุ่มๆอยู่เป็นไงในแนวความคิดของของคุณลุงเนี่ยเรื่องการเฮ็ดผสมผสานเท่านี่เป็นยังไงตามสไตล์เจ้าของ
อ๋อ ครับผมก็
อืม
เอาแนวทางอันในหลวงท่านนั่น
เออ
อ่ารอเก่าเพิ่นมาประดิษฐ์ใส่
ครับ
เพิ่นว่าปลูกถ้ามีแนวอยู่แนวกินมีหยังมันก็คนเฮามันก็บ่เดือดร้อน
ประยุกต์ ครับ ครับ
ผมก็เลยเฮ็ดตามเพิ่นเว้ามาเนี่ยล่ะครับ
อื
ฟังมาแนวทางมาเบิ่งมาคนเฮานี่คันมีอยู่มีกินมันก็บ่เดือดร้อนอีหยัง
ม ครับ เออแม่นความ
อ่า เออ
ก็คือ
อืม
เขาก็แบ่งพื้นที่
ครับแบ่งพื้นที่ปลูกบ่ให้มันว่างตรงไหนปลูกพอปลูกหยังได้เฮาก็ปลูกปลูกลงไป
ครับ อืม
ปลูกไป
ที่ที่ เออที่ที่ปลูกแน่
บ่ อัน
มีอย่างแน่
บ่เน้นบ่บ่เน้นหลักวิชาการ
ครับ
ครับปลูกไปเออเฮาอยากปลูกหยังเฮาก็ปลูกแนวมันสิได้อยู่ได้กินปลูกเป็นต้นแค่
อืม อืม ครับ เออ
มีผักหวานบ้าน
เออผักหวานบ้านก็มี
เออเอามาเล่นปลูก
อยู่ในต้นแค่นี่
ครับต้นแค่ปลูก
เออ
ปลูกไปนี่ก็ได้ประมาณปีนึงนี่แหละครับ
เออ ครับครับครับ
ประมาณปีนึงก็ยังไม่ได้ใส่ฝุ่นใส่หยังเลย
อืมกล้วยกล้วยก็งามงามกล้วยเป็นสายพันธุ์กล้วยน้ำว้าวะ
เออ กล้วย <laughs> อัน นี้ก็ไปเห็นย่าไปเที่ยวบ้านไปยังไปพ่อเพิ่นก็เห็นมันพันธุ์มันดีมันงามก็ขอซื้อเพิ่น
เออ เออ
บางเที่ยวเพิ่นก็เอาให้ซื้อๆนอนึง
ครับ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 
เออนอนึงสองนอมาเฮ็ดพันธุ์นะเพิ่นก็ให้มาเออสั้นนะ
อ๋อ เออ กล้วยงามงามมึงเนี่ยพุ่นอ่ะ
ครับก็มี
หวีหวีหนึ่งกะหวีหนึ่งหวีละ ห้าสิบผู้เด้เนี่ยตลาดบางเจ้านะ
ครับผม
คันมันใหญ่นะโอ
ก็ ปลูกกันลังเทียกับ
้ ครับ
เรียกกินเขาก็ขายนะ
ครับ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 
เทียกับฝากพี่ฝากน้องไป
แม่นความอืม
นี่ก็ ตลาดนัดมาขายก็ซื้อมาปลูกไว้
เออลำไยวะเอ
ลำไย
อเออพื้นที่เฮา
อ่า
ป่าทางนี้ก็เป็นกล้วยหอม
ลำไย กล้วย ครับกล้วยปลูกไว้กันว่ากันสมมติว่า
ครับ
ต้นผักหวานต้นนี้มันใหญ่เฮาก็
อ่า
ตัดทิ่ม
เนี่ย
ตัดทิ่มไปปลูกไม้ให้มันเป็นทั้งใต้มาให้มันเป็น พวกปุ๋ยพวกหยังอะนะมันสิเฮ็ดให้ดินเฮานี่ร่วนซุย
ครับครับ อ่าครับแม่น
เออ พวกหากไม้หากหยังมันก็สิ
อืม ครับครับ
ไปไปสะดวกอะนะมันก็หาอาหารได้ง่ายมันก็งาม
อ่า โอ้กล้วยหอมงาม
ทีแรกมันก็บ่งามแต่ล่ะ
พี่เลยหน่วยงามอยู่เด้พี่เลย
อ่า อ่าไว้
กล้วยงามคักเนาะ
อ่าอันนี้มัน
กัน
ยังบ่ทันได้อันสมบูรณ์แท้ได้นี่
แม่นบ่ครับ
ครับ แต่ถ้าเฮาบำรุงแท้โอ้ยหน่วยบักใหญ่เด้
สูตรสูตรลุงเป็นไงสูตรลุงในการ ดูแล กล้วยกล้วยนี่ตามสไตล์เจ้าของเป็นจั่งใด
อ๋อก็เฮาก็ปลูก ถือว่าดูการดูแลนี่ก็บ่ได้ยาก
ครับ ครับครับ
แต่เฮาก็ เอายาเอาหยังมัน
อืม
ออกให้มันให้มันนั่นน่ะเฮาเวลาตัดแต่งใบมันหยังมันก็เฮาก็ตัดใส่ไว้น้ำเงามัน
อืม อืม
คันเฮามีฝุ่นคอกเฮาก็ห้อยๆจักหน่อย
เออปุ๋ยคอกใส่
ปุ๋ยคอกใส่
ครับครับอืม
คันมันเป็นหน่วยมานี่เฮาก็ตัดต้นมันออกตัดไว้บ่ให้มันขึ้นหลายต้น
ต้น บ่
ให้
หันหลายต้นมันก็อยากอยากแย่งอาหารมาลุง
ครับเลี้ยงอาหารหน่วยมันสิบ่ใหญ่อะนะ
อ๋อหน่วยงามงามแล้วนะ
เอ่ออันนี้มันมันเต็มที่เด้เต็มที่ว่าหน่วยใหญ่เด้นี่ขนาดบ่งามเด้
เอ อคัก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 เออ
บ่ได้ใส่อันเคมีหยังดอกปุ๋ยก็บ่ได้ใส่เด้นี่
เออ เอาบ่ แม่นบ่
ครับบ่ได้ใส่
โอ้ที่พื้นที่เพิ่นงามงามเพิ่นต้นแค่ปลูกปลูกแสดงว่าปลูกผักหวานเพิ่นบ่ครับต้นแค่นี่
ครับเอาที่แรกก็ลงลงผักหวานก่อน
อืม อ่าอ่า
เพราะว่า ได้พันธุ์ผักหวานมาแล้วเฮา
ครับ
พี่เลี้ยงมันก็เฮาหาบ่ทันนะ
เขาก็เอาต้นแค่นี่ละ
มันนี่ก็ เฮาก็เอาต้นแค่มาลงลงเทียบเทียบ
ครับ ผักหวานก็ยอมใส่อืมได้
ครับ ใส่ปลูกปลูก
อยู่พื้นที่ลุงปลูกผักหวานจักต้น ประมาณ
มันมันสองด้านเด้ ด้านนี้ประมาณเกือบร้อยพุ่นละ
บ่โอ้ยขายแล้วนั่นด้านนั้น
ครับด้านนั้นก็ มันมี
อ๋อด้านพุ่นก็แม่น
ด้านพ่นกิ่งที่มีกิ่งกิ่งตอนน้ำแล้วก็
ครับ
ในเสียบมันน้ำ
โอ้ปลูกจังซั่นเนาะ
อืม ครับเอาลายไว้นะเพื่อมัน
เห็นเห็นลุงเอาเดี๋ยวเขาจะเข้าไปเบิ่งอันที่ว่าในกระป๋องนั่นเอาเมล็ดบ่หรือจังได
เมล็ดครับ
เอาเมล็ดใส่
ครับ
อ๋อปลูกเมล็ดเอาเมล็ดได้มาจากมาจากไสเขาก็ซื้อมาบ่
อ๋อเมล็ดกัด
เพาะเองหรือจังได
โอ้เมล็ดมาจากสวนพุ่นละครับ
อ๋อสวนเอามีสวนอยู่บ่ลุงนะ
สวน ทั้งใดทั้งมานอนทั้งพุ่นละ
อ๋อ เอาบัดที่นี่อันนี้มันนี่คือมันหยัง
มันนี่แม่ข้าว่ามันเหลียงมันเหลียงมันนี่เหลียงมาครับ
อ๋อมันเหลือง มันเหลืองเขาเจ้าปลูกโดดบ่ได้เขาจังเก็บผลผลิตได้
มันนี่ ประมาณประมาณเจ็ดเดือน
เก็บเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนใส่ได้เพราะว่ามันสิมีแป้ง
อ๋อเขาเจ้าจะไปเฮ็ดอหย่างลุงมันเหลือง
เออ แล้วจะเอาไปเฮ็ดของหวาน
เฮ็ดของหวาน
ครับ
ของหวานอันที่เฮากินกันเนี่ยมันเหลืองมันแซ่บอยู่เนาะ
ครับเอาไปเสี่ยมเอาไปหยังเฮ็ดของหวานเฮ็ดขนมคือข้าวปาดข้าวหยังไงนะ
อ๋อไปเชื่อมอืมอืมอืมอ๋อ เออ
มันสิออกสีงาม
แม่นแม่น ครับครับครับ การปลูกกับเจ็ดเดือนเก็บผลผลิตได้
สีงาม ครับเริ่มเก็บได้ครับ
ราคามันเป็นจั่งใดลุงเวลาเขาเก็บแล้วนี่ราคาดีบ่
อันนี้ ตั้งแต่ของวันขึ้นนี่เพิ่นก็ให้สิบบาท
โลนึงนะ
ครับโลหนึ่ง
เอาเข้าท่าอยู่เลย
เออสิบบาท ตาเฮาเฮ็ดอันได้เต็มที่นี่เด้อให้มันงามมันหยังนี่
ครับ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 
ห่วย
ซ้ำพื้นที่นี่เฮาสิได้หลายบ่ซ้ำที่เฮาปลูกนี่
ปลูกนี่บ่
ครับ
คันสมมุติว่าขายห่วยบ่ต่ำกว่าห้าหกพันได้นี่
อืม บ่
<laughs>
โอ้บ่บ่ได้ถึงไร่เดินี่เนาะ
บ่บ่ถึง
ประมาณจักต้นประมาณจักต้นลุง
ประมาณ
กะว่า สามร้อยสี่ร้อยบ่
บ่บ่ฮอดสี่ร้อยประมาณ
บ่ เว้ย
ประมาณสองร้อยนี่ล่ะคือ
โอ้ได้ราคาดีอื
สองร้อย
ม นี่ครับพื้นที่เพิ่นสองไร่เพิ่นแบ่งพื้นที่ด้านหน้าเพิ่นปลูกมันสำปะหลังมันเหลือง บาดนี้ฝั่งนี้เพิ่นก็ปลูก ปลูกต้นแค่ใส่แล้วก็ปลูกต้นหวะดอกผักหวานใส่ร้อยกว่าต้นเขาทานี่ เป็นพืชเศรษฐกิจเนาะลุงเนาะ
ครับ
เป็นได้ต่ำยามมื้อเช้าตื่นนอนขึ้นมากะมาดูแลเขามาสวน
ครับก็
บ้านบ้านลุงอยู่ทางในบ้านบ่มัน
ครับอยู่ในบ้านอยู่หมู่
อื
อยู่หมู่สิบสอง
ม อ๋อ
บ้านอยู่หมู่สิบสอง
ครับก็ก็ปลูกกล้วย
อันนี้ก็
อืม บริหารจัดการในพื้นที่เจ้าของ
ครับพ่อได้ออกกำลังกาย <laughs> เออเฮ็ด
เออครับท่าครับท่ากล้วยหอมก็งามงาม
เออเฮ็ดไปเรื่อยๆดีกว่า
อืมอืมแม่นความ นี่ละเป็น
ว่ายามว่างเฮาก็มาก๊อกๆแก๊กๆไปพอได้ยืดเส้นยืดสายนะ
ครับ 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 เอออันนี้อันนี้คือเป็นกล้วยหอมมันบ่ครับนี่แบบนี้
อันนี้ มันจะเป็น พระเจ้าว่าหอมเขียวว่าซั่น
อ๋อหอมเขียวที่เขาขายในห้างนะ
ครับบ่มันบ่แม่นหอมทองหอมเขียว
อ๋อนั่นหอมทองตัวนั้น
ครับนั่นหอมทองนี่เป็นหอม
หอมเขียวนี่มันสีเขียวมันสีบ่เหลืองกันบ่ลุง
ครับมันมันสีมันสีอันสุกแล้วมันก็สิบ่เหลืองคือหอมทองนะมันสิออก
ที่เขาขายหน่วยหนึ่งแพงๆนะ
เขียวอ่อนๆครับ แต่มันก็แซ่บอร่อยคือกัน <laughs> แซ่บคือกันเออ
อืมแมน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 
มันดกอันนี้
ดกอืมหน่วยงาม
ดกครับอันนี้ดก เออแต่ว่าดกอันนี้
จักหน่อยอีกจักสามสี่เดือนก็ได้กิน
นี่นี่นี่บ่บ่บ่สมบูรณ์มันได้ต้นมัน
ว่าจังได บ่
สมบูรณ์มันสิต้นใหญ่กว่านี้เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังบ่ได้ใส่ปลูกธรรมชาติอยู่นี่
อ๋อ สู่ธรรมชาติไปเลย
ครับปลูกธรรมชาติ ปลูกยามแล้งเฮาก็เอาเฟียงเอาหยังมากบ
ครับ
รดน้ำรดหยังมันเนี่ย
อืม
ครับ
อันนี้ก็คือกัน
ครับเมื่อช่วงหน้าแล้งมันจะมี ท่อน้ำหยดสายยางผมเนี่ย
อ๋อใส่ระบบน้ำหยดน้ำหนาแล้ง
ครับเพิ่งบ่น้ำผมนี่กูออกตัดหญ้าหน้าเราเอาออก
ครับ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 แมน อืม
หญ้าออก
บัดนี้เพิ่นหน่วยใหญ่งามเด้นี่หอมทอง
อันนี้มันอายุมันหลายแล้วมันตึง
อ๋อที่ตึงอันพันธุ์เดียวกันมันเมื่อกี้นี่
พันธุ์เดียวกันครับพันธุ์เดียวกัน นี่มันสิตึง
อ๋อกล้วยเขียวเนี่ยบ่ตี
ครับนี่
นี่เขาไปขายอยู่ในห้างนะหน่วยเขียวๆหน่วยละว่าเจ้ากว่าบาทพุ่นละ
ครับครับ ครับ
ได้การอยู่
แพรกล้วยนี่แพรแพรครับแพร
แพ้บ่ อืม
เพราะว่ามันมันให้ลูกหลายแพรแพรแพร
ครับครับครับ
หนอมันหลายขึ้นตัดทิ่มนี่ตัดไว้บ่
บ่เอาตัดไว้เพื่อให้มันขึ้นมาหาลูกมัน
บ่ อันถ้าถ้าเฮาจงไว้หลายลูกหน่วยมันนี่มันสิบ่ตึงนะ
ครับ ครับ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 
มันสิแย่งอาหาร
เออเออ
<laughs> ตัดไว้ ตัดไว้
นี่แหละอันนี้ก็เป็นระบบน้ำของลุงยามแล้ง
ครับยามแล้งเลยดูดขึ้นทางนี้
เขาก็ปั่นดูดขึ้น
ครับ
ยามฝนบ่ได้หดยาก
ปล่อยบ่ได้หด <laughs> อยู่ม่วง
อืม อืมอืมนี่มักม่วงอืม
ปลูกไว้ม่วง นาว
โอ้ได้การนี่แหละมันเขาก็ปลูกนี่แหละไว้กิน
ครับเวลาว่างมาหยังก็ค่อยมาตัดหญ้าตัดหยังมันมันบ่ได้บำรุงเต็มที่
อันนี้พื้นที่ลุงนี่เฮ็ดถมที่ได้จักปีแล้วที่มันยังมีป่านนี้นี่ยังมีต้นกล้วยมีที่เขาเฮ็ดไว้นี่ประมาณ
ตรงที่นี่บ่
ครับที่ถมแล้วก็เขาปลูกนี่
สองปีนี่เด้
สองปี
ครับสองพึ่งสองปี
สองปีนี่สิได้ก็คือพร้อมที่จะได้ขายแม่นบ่ผมตามความคิดนี่เพราะว่ากล้วยก็เริ่มขึ้นมา
อ่ากล้วยนี่กล้วยนี่กล้วยนี่ปีนึงจะได้ขายเลย
เคยขายไปที่เขาเฮ็ดไว้นี่
ก็มีขายอยู่
เออมีขายอยู่แล้วเออ
อ่านี่เออเออขายอยู่เออ
อ่าอ่า
เลี้ยกินเลี้ยให้พี่น้องพลาไปพี่น้องมีอะไรมานั่นก็ปัดเพิ่นไปกินนะ
เออ เออ ครับครับ เยี่ยมเยี่ยม
เออ
อืมเยี่ยมเยี่ยม
เอาไปฝากพี่ฝากน้องพี่น้องมาหามากับตอนเพิ่นแหน่มีมะม่วงปลูกไว้
อืม ครับครับ บัดที่นี่
อืม
หลังจากที่ทั้งหนาเพิ่นปลูกมันสำปะหลังมันเหลืองปลูกกล้วยปลูกผักหวานด้านใน
ครับ
เพิ่นเพิ่นเล่นสระสระป่าปะป่าเฮาเลี้ยงเอียงในป่าอย่างแน่ลุง
มีปลานิ่น
ปลานิ่นเอาวางไปย่างเบิ่งใกล้ๆปลานิ่นก็เป็นปลานิ่นบ้านๆ
ครับ มีปลานิ่นล่ะ ปลานิ่นซื้อเพิ่นล่ะซื้อเพิ่นปลานิ่นนั่น
ปลานิ่นซื้อมาจะโดนมาได้ละ
เป็น เป็นปลานิ่นหมันซื้อมาลงทีแรก
อ๋อตอนแรกเป็นปลานิ่นหมัน
กับตัวน้อยๆตัวละตัวละสองบาท
ลง ลงหลายไปไหน
ซื้อมาพันเงิน
ซื้อมาพันพันพันเงินได้ได้พันตัว
ครับ จะ บ่ฮอดดอก
บ่ฮอดบ่
ตัวละสองบาท
ตัวละแสดงว่ามันที่ตัวละสามบาทไปเลยเนาะ
สองบาท
อื
สองบาทกว่า
ม อันก็คือเป็นพื้นที่ในการเลี้ยงของ เลี้ยงปลานิ่นบัดที่นี่ปีที่สองมันบ่นี่
ครับปีที่สอง
อ๋อพูดว่ามันลืบลืบลืบอยู่แสดงว่าลูกมันได้นี่
ครับลูกมันครับ
เออเลี้ยงลงพันหนึ่งก็ได้กินตลอด
ครับ ครับ
ปี
หอยสลีก็หลายอยู่ในนี้
บ่
ครับ
ด้านข้างเขาก็ปลูก ป้องกันดินพังทลายจังน้อยก็ตะไคร่ใส่ ตะไคร่ก็ได้ขาย
ครับ อันนี้อ้อมไว้บ่ให้ปลาพวกปลาหมอปลาหยังออกมานะ
อ๋อมันบืนมันบืน
มันบืนครับมันบืนฝนตกมันสิบืน
อ๋อแสดงว่าในนี่ก็มีปลาหมอเป็นปลาธรรมชาติ
มีครับมีครับปลาธรรมชาติเพราะว่า
อืม อ่า
มันขอนน้ำให้หน้าหยังนี่
ครับครับครับ
ก็เจ้ากะ
อ๋อ
ถามขายให้กะตัวนี้หน่อยสำนิ้วมือนี่ครับก็มาปล่อยลง
อืม อืมอืมอืม ครับครับ
<laughs> สาว
ก็คือได้การนี่เนาะ
เออมัน
อืม
ตัวใหญ่อยู่เด้ปลาหมอนี่
แม่นบ่
ครับครับ
อืม
ปีนึงก็สิประมาณเกือบสามนิ้วคนเด้
ครับ
ปลาหมอลุงนี่
อ่าก็คือได้อยู่ได้กินน้ำอยู่นี่
ครับ ว่าได้อยู่ได้กินอยู่ครับคืออยากกิน
แสดงว่าคืออยากกินต้มปลาเขาก็
ครับ
ขึ้นมา
ครับ
ซัดเลยเออปลานิ่น
ครับคือก็อยากกินปลาของเด้อนี่ก็ เอามองเอาค่ายยังลง
อ่า อ่า
ก็ได้กิน
บ่อขนาดลุงเฮ็ดบ่อนี่ประมาณเท่าไหร่
บ่นี่บ่
ครับ ความกว้างความลึกเข้านี่
อืมมันทั้งผุนมันประมาณสิบแปดเมตร
นี่
สิบ สิบหกสิบเจ็ดเมตรนี่แหละมันบ่ฮอดสิบแปดดอก
ลึกดิลึก
เลือกนี่มันข้างนั้นสิประมาณสี่เมตรห้าสิบ
โอ้เลิกเลิกอยู่ดีเนาะ
ครับทั้งนี้มันสิตื้น
อ่า เขาเฮ็ดแบบนั้นแล้วก็ให้มันจมลงไป
ครับบ่ให้มัน
อ่า
อันพื้นที่มันหน่อยถ้าพื้นที่มันหลายต้องเฮ็ดเฮ็ดเป็นซ่านปลาอย่างใหญ่ใหญ่ไว้
อืม ได้ขายบ่ลุงพ่อได้ขายบ่ปลาเฮานี่เฮาได้เก็บเอามาขายบ่
เฮ้ย โอ้คันจะขายก็ได้ขาย
<laughs> โอ้แต่ว่าเฮาอันจุดประสงค์อันลุงนี่คือ เอาไว้เพื่อบริโภคในครอบครัว
ครับผม
อืม
อ่าไว้บริโภคเพราะว่าเฮา
เออไว้บริโภค นี่แหละเฮาอยากขึ้นอยากกับวานลงทีเดียวได้กินเลย
เวลาเฮาอัน อ่าเราอยากกินเฮาก็
อืม
มาเอาไปกินจังซี่นะอ่า
เออ
มีหอย
อ่า
หอยจูบเฮานั่น
ครับ
ซื้อก็จะเอามาลง
ครับ
แล้วก็หอยซิลีบ่ได้บ่ได้ซื้อดอกมันมาเองแหละ
อืมมันมาตามธรรมชาติ
มันก็ แพ้หอยซิลีนี่
เออ
มันต้องไต่เลยเฮาไปงมเบิ่งเต็มไปเลย
ครับครับครับ
เต็มหลายหลาย
นี่คือพื้นฐานของการความเป็นอยู่ของอีสานบ้านเฮาเนาะมีพื้นที่เฮาก็แบ่งพื้นที่หลายๆคนในในใน YouTube ก็เยอะแยะเนาะการศึกษาแต่ว่า
อ่าก็เฮาก็เบิ่งเอานั่นเพิ่นล่ะ
เออแต่ว่าสไตล์สไตล์ของแต่ละคนสิต่างกันอยู่ความชอบในการปลูก
อ่าครับครับ ครับ งาน
แต่ว่าก็เป็นเป็นตรงนึงก็ที่มีเพิ่มรายได้เข้ามาแล้วก็ได้อยู่ได้กินนำเนาะลุงเนาะ
ครับ ครับได้กินที่เรียกที่แน่ๆเฮาก็ได้กินละไป
แม่นอืม
เออเฮาก็บ่เดือดร้อนเรื่องอาหารการกินปานใดเออ
เอ่อมีความสุขในการดำรงชีวิตเฮาเนาะลุงเนาะ
ครับ ครับครับ
แบ่งเบาภาระของครอบครัวเพื่อ
ครับไม่อยากกินโอ้ยคือจังเกิดวิกฤตโควิดจังซี่ไปไสบ่ได้มาใส่ก็เฮาก็กินพืชสวนเฮาอ่า
ยิ่ง แม่น เออ เออ นั่นล่ะ
อ่ากินกล้วยผักหอมผัก
เป็นการ อืม
ข่าตะไคร้มีปลูกไว้เบิด
ลุง ปลูกอ้อมแอมไปนี่เนาะ
ครับอ้อมพุ่นทั้งพุ่นข่า
กอไผ่ก็มีไผ่กินก็ได้กิน
ครับไผ่ไผ่กิมซุงไผ่เลี้ยงไผ่น่ะปลูกปลูกไว้
อ่าอ่าอ่า นี่แหละเป็นพื้นฐานหลักเนาะ
อ่า ครับไปกินครับอยากกินหน่อไม้กัน
เอาอัน อืม
นั่น
เยี่ยมยอดเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตของครอบครัวอีสานยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ก็ประคองชีวิตประคองครอบครัวประคองทุกคนบ่ได้บ่ได้สิ้นเปลืองอย่างมากมายเนาะลุงเนาะลุงเอาเอาลองอันฝากถึงเกษตรกรเกี่ยวกับแนวคิดการการเทศของเฮานี่
อ๋อ
ในในประเทศไทยในในนี่แหละ
ครับผมเกษตรกรนี่คือว่าการกระทำนี่มันหลายหลากอย่างเนาะหลายอย่างเจ้าที่มักเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังซั่นจังซี่
อ่า อืม อืมอืมอืม ครับ ครับ
เฮาเฮ็ดไปตามที่เฮามักนั่นน่ะปลูกปลูกหลายไว้
อ่า ครับครับ
เพื่อมันตาย
เออ
คันมันคันมันรอดก็คันมันที่หลายเฮาก็ตัดถิ่ม
ครับ
จงแต่ต้นงามไว้
อืม
ปลูกหลายไว้แหละดี
อ่าเอ
อีหยังก็ได้หลายไว้ดี
อเยี่ยมเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คือหาเงินนี่แหละได้หลายก็สนุกใส่
เออสุดยอดสุดยอดอีสานบ้านเฮาเนาะ
นะครับผมฝากเกษตรกรไว้ก็
เอาผม อืม
เกษตรกิจพอเพียงก็ตามแนวพระบาทสมเด็จของเขาล่ะล้อเก่าเพิ่นนั่นล่ะอ่า
อืม ครับ อืม
พี่น้องกับเกษตรกรก็ได้
อ่า
เฮ็ดไปความสุข
ครับ
ความสุขแล้วก็ได้อยู่ได้กินลูกหลานเฮา
ครับ
ก็ได้กิน
ครับ
เออเฮาอันปลูกไว้
อ่า
กันเฮาเบิดไปแล้วก็ลูกหลานเฮาได้กิน
เอ
อยากกินหยังก็ได้กินจังซี่น่ะบักม่วงบัก
ครับ เออ
มีบ่เออบักปางบักหยังเอามาปลูกไว้ผู้ใดมีพื้นที่หลายๆ
เออ ครับครับครับ
ปลูกไว้อืม
สุดยอดสุดยอดเนาะ
เออให้ลูกให้หลานเฮาได้อยู่ได้กินไปซั่นละ
อืมอืมเยี่ยมยอดขอบ
เฮ็ดไป
ขอบคุณหลายๆคุณลุงคุณลุงพลศักดิ์
ครับ
ขอบคุณมากๆบ้าน
ครับครับผมครับครับ
ฝั่งแดงตำบลไหยองอำเภอบางโคนสกลนคร
ครับผม ครับ
พออยู่ดีแม่งคุณลุงเราอายุหลายแต่ว่าเราเรากินกินผักกินมีว่ามันก็สุขภาพดี
<laughs>
แต่ว่าเพิ่น เพิ่นกะนี่แหละครับบริหารจัดการในพื้นที่สองไร่สุดยอดอ้าวขอบคุณหลายๆลุงขอบคุณหลายๆขอบคุณมากสุดยอด
ครับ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  ครับผม
ครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับมาชมบรรยากาศดีๆตอนเช้าๆก็มาดู บรรยากาศการเลี้ยงปลานิลแบบบ้านๆแล้วก็การปลูกผักผสมผสานในในพื้นที่สองไร่ก็อยู่ดีมีแหงครับก็วันนี้เห็นบรรยากาศพามาชมบรรยากาศดีๆของอีสานบ้านเราไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากมาย ไม่ได้จัดสรรไว้แต่ว่า ทำเป็นพื้นที่แล้วก็ชอบอะไรก็ปลูกอันนั้นก็สุดยอดครับเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตของครอบครัวยิ่งเศรษฐกิจตอนนี้ก็ลำบาก บ้านเมืองก็ นี่แหละครับตามที่เห็น มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยปลอดภัยจาก โรคร้ายโควิด สิบเก้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับสวัสดีครับ